สวัสดีครับ ผม This is a Toy นะครับ วันนี้ผมจะมา review MilNeedle Kishiryu MilNeedle นะครับ ก็เป็นหุ่นของคุณ ryusoul Black คนนี้นั่นเองนะครับผมเป็นพี่ชายของคุณสีเขียวครับในเรื่องนะ อันนี้ก็เป็นหุ่นที่รวมกับ kishiryuoh five knights นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองรวมกันนะครับ ข้างบนก็เป็น Ranger ทั้งห้าคนของเขา กล่องนี้เป็นกล่องที่ห้านะครับ แต่ว่าเป็นคลิปที่สามของช่อง This is a Toy นะ เนื่องจากว่าผม review Kishiryuoh three Knights ไปแล้ว แล้วก็ Kishiryu Tiger Dance ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็จิ้มตรงนี้กลับไปดูได้นะครับ แล้วก็มีหุ่นเก่าๆของขบวนการอื่นๆด้วยนะ ไปดูได้หมดเลยนะครับผม โอเค เรากลับมาดูที่กล่องกันข้างๆเขา ก็จะเป็น Black Ryusoulger นะครับผม อืม หลังกล่องก็จะบอกว่าตัว Milneedle เนี่ยรวมกับ Kishiryu รวมกับ Triken Ankylosaur ก็จะได้เป็นตัวนี้ Kishiryu MilNeedle นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทั้งสี่ตัวนี้มารวมกับ Tiger Dance อีกก็จะเป็น kishiryuoh five knights นะครับผม เดี๋ยว Five Knights เนี่ยเดี๋ยวจะต่อจากคลิปนี้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเป็นคลิปแยกไปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะเอา Milneedle เนี่ยมารวมร่างแบบนี้ให้ดูกับแบบนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสิงโต <laughs> สิงโตไหม ไม่รู้ดูไม่ออก แต่ว่าอันเนี้ยผมดูในคู่มือแล้วมันไม่มี ผมจะลองแปลงเองเป็นแบบนี้ดูนะ อืม ก็สามารถเอาคีย์เขาเนี่ยมาเล่นกับเครื่องแปลงร่างกับดาบได้เช่นเคยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้างๆเขาไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกล่องดีกว่า แกะจากกล่องมาก็จะได้มาอยู่สอง สองชิ้นนี้นะครับ เรียกเป็นชิ้นแล้วกันนะ เพราะว่า อ่า อันนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่ง แต่ว่าในกล่องเนี่ยมันจะแยกเป็นชิ้นส่วนมานะ แล้วก็ต้องมากรอบเองนะครับ แล้วก็อีกชิ้นนึงก็จะเป็น Black Ryusoulger นั่นเอง ก็อย่างที่ผมไปดูตอน Tiger Lance นะ หน้าตามันจะเหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนกันเด๊ะนะครับ เออ ตัวนี้ยังคงเป็นของมือสองของผมนะครับ ก็เลยมีริ้วรอยผ่านการเล่นมาแล้ว เห็นไหมตรงคีย์เนี่ยมันจะแหว่งๆนะครับ อืม ก็เป็นหน้าของ Milneedle แล้วก็ผมอะลองไปหาดูนะครับว่าไอ้ Milneedle เนี่ยมันคือไดโนเสาร์พันธุ์อะไร เหมือนเขาจะได้ได้ base มาจากเหมือนไดโนเสาร์ที่มีน้ำหนามข้างหลังอะเอามาประยุกต์เป็นตัวนี้นะครับ อืม แล้วก็กลับมาที่โซของเรา กดทีนึงตรงนี้ปุ๊บ ชุม ก็จะกลายร่างเป็น Night Mode นั่นเอง เย็นเชีย <laughs> เห็นไหม รอยเต็มเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนก่อนหน้าเขาเล่นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Milneedle นั่นเองนะครับผม ข้างหลังก็จะเป็นหน้าหุ่น อันนี้เหมือนใส่หน้ากากเนาะ หน้ากากเหล็กที่ปิดหน้าเอาไว้นะครับ ไม่เห็นตา เห็นแต่ปากเนาะ ก็พับไป เดี๋ยวเรามาดูที่ Milneedle นะครับ Milneedle เนี่ยก็จะมีหนามทั้งตัวเลย แต่ว่า หนามเขาเนี่ยไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ เจ็บนิดแต่ว่าคือมันมันไม่สามารถแทงได้นะครับ เลือดไม่ไหลแน่นอนเนี่ยกำได้กำได้ไม่เจ็บ แล้วก็ตรงยอดนี่ก็จะเป็นทู่ๆนะครับ ไม่ไม่ได้แหลม ทำให้เกิด อันตรายต่อการเล่นได้ ปลอดภัยแน่นอน จุดขยับของตัวนี้ไม่มีเลย ขานี่คือตายมาก ก็แข็งทั้งตัว แข็งไปหมดนะครับ ขยับอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะไป รวมร่างกับ ตัวตัวนี้ คิชิริวไทเกอร์แรนเป็น เป็นอะไรนะเมื่อกี้ที่ผมบอกอะ เป็น เป็นไอ้ไหนตัวเนี้ย ให้ดูก่อน นี่นี่ตัวนี้ เออ เดี๋ยวเราไป ลองแปลงดูนะครับ ผมก็จะมั่วๆตามนี้แหละปะ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงเป็นแผงคอเสือเขี้ยวดาบนะครับ เออ ไม่รู้จะเรียกยังไงดี อ่ะ ก็ดูเหมือนจะต้องรื้อตัวนี้นะครับ เป็น ทั้งหมดเลย แต่ว่าใช้ชิ้นส่วนอยู่ ชิ้นนี้นะครับ ที่ใช้อยู่นะ แล้วก็ส่วนชิ้นนี้ ที่ใช้ เสือเขี้ยวดาบก็ต้องถอดหางออกนะครับ ถอดโล่ออกด้วย ชึบ ชึบ แล้วก็ถอด ดาบตรงนี้ออก ดาบหอกเนี่ยออกนะครับ จากนั้นก็ ถอดหัวออกชึง แล้วก็เอาสองชิ้นนี้มา ประกบกัน แบบนี้ ใส่ทีละชิ้นก็ได้นะครับ เสียชิ้นบน ตึก ใส่ชิ้นล่าง ตึก มันจะหลวมๆหน่อยนะครับผม แล้วเราก็เอาหัวของเสือเขี้ยวดาบเนี่ยไปล็อก ตึก เรียบร้อย ใกล้แล้วใกล้แล้ว จากนั้นเราก็เอายอด อ้าว ยอดปราสาทไปไหน นี่ เจอแล้ว ยอดปราสาทนะครับ ตอนนี้เราได้ส่วนของนี้เนาะ ยอดปราสาทไปใส่แบบนี้นะครับ ข้างไหนวะข้างนี้ ตึง นี่ แล้วเราก็เอาหางกลางออก ชึบ ไปใส่ตรง ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตึก อืม ดาบเขาก็ เราก็นำ ไอ้ที่เป็นเดือยน่ะ หันลงข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาสองรูแค่สองรูนี้นะ ใส่เข้าไปสองรูนี้ ตึก อืม เสร็จแล้ว เหมือนไหม <laughs> เหมือนไหมเอ่ย ทุกคน นี่ดูตรงนี้ แล้วก็นอนของที่ผมทำออกมาตรงนี้ คล้ายไหม <laughs> โอเค เพราะว่ามันไม่มีในคู่มือไง ก็เลยไม่รู้ว่าที่ถูกต้องมันเป็นยังไงนะครับ อืม ก็ดูเท่ดี เท่ไปอีกแบบนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ โหมด Fortress อะ Kishiryu Fortress นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการรวมกันถึงห้าตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาทำเป็น Five Knights Fortress กันก่อนดีกว่านะครับ อาจจะดูยิ่งใหญ่อลังการไปหน่อย แต่ว่า จะค่อยๆทำไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผม ซูมเข้าไปเลยกัน ชึบ อ่ะ นี่นะครับ ให้เราเริ่มที่ ทิรามิโก้เลยนะครับผม ทิรามิโก้เนี่ยเราถอด สว่านทั้งสองข้างออกก่อน ตึก ตึก แล้วก็ถอดปืนที่อยู่ด้านบนออกด้วยนะ นี่นะครับ ถอดออก ออกแล้ว จากนั้นให้เรา จับทิรามิโก้นั่งโดยการกดปุ่มข้างล่างนะครับ กดแล้วก็ดันขามาข้างหน้าแบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะ อืม ตึก ตึก นี่ มันจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ทิรามิโก้นะ เอาน้องนั่งไว้ แล้วก็หยิบสว่านที่เรา ถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ ไปติดไว้ที่หลังอังกิโลเซ่ข้างหนึ่ง แบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ไปติดที่ไทรเคน เอา เอาข้างหลังนะ เออ ไม่ได้เอาข้างหน้านะครับ เอาข้างหลัง แบบนี้ ตึก อืม สองข้างจะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปติดที่ตัวทีรามิโก้ตรงนี้ อ่ะ อังกิโลเซ่ข้างหนึ่ง แล้วก็ ไทรเคนอีกข้างหนึ่ง นี่ มันก็จะเป็นเหมือนรถถัง แบบนี้นะครับ เห็นไหม เท่ดี มา ส่วนต่อไป โอ้ย ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นปืนที่เราถอดออกมาจากทีรามิโก้เนี่ย มันจะมีสองชิ้นถูกไหม เราเอาไปติดตรงนี้ ตรงแขนตรงนี้นะครับ อันหนึ่ง ตึก อ้าว ไม่ลง นี่ หนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งก็เสียบเหมือนกัน เราใช้แค่สองรูนะ แบบนี้ เออ อันนี้เราก็จะหมด part ของ อ่า สามตัวแรกนะครับ คือ ทูรามิโก้ ไทรเคน แล้วก็อังกิโลเซ่ ถูกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวต่อไป ก็คือ ไทเกอร์แลนด์ ให้เรา แยกไทเกอร์แลนด์ออกเป็นชิ้นๆเลยนะครับ แยกออกให้หมดเลย แยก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 ให้หมด อืม แยกให้หมดเลย ไทเกอร์แลนด์เราจะใช้ส่วนหัว ส่วนขาชิ้นนี้นะ ไม่ได้เป็นชิ้นที่ท้องมีท้องนะ เอาชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ส่วนดาบ นี่แค่นี้นะครับ ก็เอาหัวไปติดกับขาตึก แล้วก็เอาชิ้นส่วนดาบเนี่ย เอาชิ้นส่วนที่เป็นเดือยหันขึ้นข้างบน แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ตึก อืม แบบนี้นะ แล้วก็ทำขามาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเป็นเหมือนดาบ เห็นป่ะ วางไว้ก่อน เรามา ลื้อ เมนิเดิลก่อน เมนิเดิลเนี่ยเราจะใช้อยู่สามชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือชิ้นปลายปราสาทตรงนี้ โอ้ยกระเด็น แล้วก็ ชิ้นของ ส่วนกระดองหลังตรงนี้นะครับ สองชิ้น ส่วนอื่นๆเราก็เอาลงไม่ได้ใช้ อืม ปลายปราสาทเนี่ยเราก็นำไปติด ข้างหลัง ส่วนชิ้นนี้นะครับ ไปติดข้างหลังตรงนี้ อ๋อ แล้วผมลืม มันต้องใช้ชิ้นนี้ด้วย ส่วนหางนะครับ ก็คือกางออก ตืด ตืด ออกมาแล้วก็ นำไปใส่ตรงนี้ ตืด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 โอ้ย อ๋อ ผมลืมถอดอันนี้มันเลยใส่ไม่ได้ <laughs> ขออภัย อ่า ใส่ไหม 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 ขออภัยนะครับ มัน หลุดเลย โอ้ย อืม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  อ่ะ แล้วก็นำหางที่กางออกมาหน่อยนึง ประมาณนี้ก็พอนะครับ เป็นแค่ตัว วี ตรงนี้นะ ใส่เข้าไปตรงนี้ อืม เรียบร้อย จากนั้น ชิ้นนี้ให้เราพับ หันหลังลงแบบนี้ แล้วเราก็นำตรงนี้นะครับ โฟกัสไม่นี่ ตรงนี้นะครับ ตุ่มๆตรงนี้ทั้งสองข้าง ไปใส่อยู่กับตรงนี้ ที่ ของไทเกอร์แลนด์ ของทีรามิโก้ แบบนี้นะครับ ตึง อ๋อ เนี่ย แบบนี้ นี่เหมือนปืนใหญ่ เห็นป่ะ แล้วก็สุดท้าย ชิ้นนี้นะครับ ก็มาแปะอยู่ข้างๆ เอ ใส่ตรงไหนนะ นี่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ตึก แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ใส่ตรงนี้ เรียบร้อย รถถังห้าตัวรวมกัน ใหญ่มาก ก็เป็นคิชิริโอฟอร์เทสห้าตัวรวมกันนะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยเห็นไหม หมุนให้ดู ตึ๊ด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 จะเห็นหน้าทีรามิโก้ แองแมง <laughs> เดี๋ยวแบบไอ้นี่เห็นเห็นหัวเสือไหมแอะไอ้นี่ก็อา อาปากงา เกินไป อ่ะ นี่นะครับ รอบๆตัวของเจ้า Fortress นะครับ เดี๋ยวเราไปแปลงร่างเป็น Kishiryu MilNeedle ดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็น Kishiryu MilNeedle ดีกว่านะครับ ผมก็ลื้อตัว Kishiryu ไว้รอเลยนะ แล้วก็เรามาลื้อ ตัว Milneedle ออกให้หมดเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะประกอบแล้วก็มาลื้อทุกคนดูอีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ตามกันทันเนาะ อ่ะ ถอดออกให้หมด โอ้ย อืม อ่ะนะ ก็ ไทรเคนก็แยกออกเหมือนกันจึ๊บ อังกิโลเซ่เช่นกันครับ แยกออกตึ๊บ แล้วก็ส่วนอาวุธของทิรามิโก้สว่านสองปืนสองด้วยนะครับ อ่ะ ผมถอยกล้องหน่อยนะ จะได้เห็นจะชัดนะครับ แล้วเราก็อย่าลืม คี ryusoul Black ryusoul ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ อ่ะ ขอวางไว้ สว่าน เราจะใช้สว่านสองอัน นี่นะครับ สว่านสองอันนี้ ปะเข้าไปที่ขาแบบนี้ ตึก แล้วก็ อ่ะ ไม่ตรง อ่ะ ได้นะ สว่านสองข้างอยู่ที่ขานะครับ แล้วก็ส่วนหางของไทรเคนเนี่ย ให้เราเอายอดปราสาทอยู่ไหนวะ A นู่น อยู่นู่น ยอดปราสาทนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ไปติดที่หัวไหล่ ข้างซ้าย เอ้ย ข้างขวา นะครับ แล้วก็ส่วนหางลูกตุ้มที่เป็นหางของอังกิโลเซ่เนี่ย ให้เรานำหัว milneedle แบบนี้ ใส่เข้าไป อึแล้วก็ไปใส่ที่ไหล่ด้านซ้าย แบบนี้นะครับ เห็นไหม จากนั้นทำอะไรต่อล่ะ ลืม ให้เรานำชิ้นนี้นะครับ ชิ้นกระดองของเขาเนี่ยทั้งสองข้าง ไปใส่ได้เลย ใส่ข้างนึง เอาไอ้ตรงนี้ลงนะ นี่นี่ เห็นไหม ตุ่มๆตรงเนี้ยเอาลงนะครับ แต่จริงๆแล้วก็มีค่าเท่ากันแหละ ใครจะเอาลงเอาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกัน นี่เห็นไหม มันจะได้ประมาณนี้ เห็นมั้นี่ ชื่อผมขอลดแสงหน่อยนะ มันเข้าตาทุกคนแน่ๆเลย เออ นี่ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนหน้าอกนะครับ หน้าอกเราก็จะใช้เป็นส่วนหางของ milneedle นะครับ ที่มีรูปปืนตรงนี้นะ ใส่เข้าไป เออ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เหลืออีกสองชิ้น ก็คือชิ้นขาของ milneedle นะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ย จะมีเดือยลงแบบนี้ ให้เรานำรูที่เป็นรูๆขึ้น รูๆใส่ด้านสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ อันที่เป็น ตุ่มๆเนี่ยให้ใส่ด้านสีชมพู ชึบ อ้อย แล้วเสร็จแล้วเหลือส่วนหัว ส่วนหัวนะครับ เราก็จะใช้ Black Ryusoul Night Mode ทิ้ง หันหลังแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ชึกเรียบร้อยครับ Kishiryu MilNeedle นี่ก็เป็นภาพเต็มตัวของ Kishiryu MilNeedle นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ขยับอะไรไม่ได้เลยนอกจากแขนนะ และที่สำคัญคือถ้าขยับแขนเนี่ยมันก็จะติดนะครับ ก็เหมาะกับการ รวมร่างตั้งโชว์เฉยๆ แบบนี้นะครับ แบบนี้แหละทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ เออ ก็เดี๋ยวขยับให้ดูนะครับ ก็คือขยับได้แค่นี้ แต่ว่ามันก็จะติด ไออาวุธที่เราถือไว้นะ ยกขึ้นได้แบบนี้นะครับ ยกขึ้นได้ แต่ก็สุดท้ายก็จะไปติดข้างหลังอยู่ดี เราก็ยืนเท่ๆอย่างเงี้ยดีแหละนะ จ้ะ จะบอกให้ จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเซต ryusoulger นั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่สามแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ review คิชิริโอทีไนท์แล้วก็คิชิริวไทเกอร์แลนด์ไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปหาดูในช่องได้นะครับ ย้ำอีกทีเนาะเผื่อว่ายังไม่ดูกันนะ อืม ก็ถ้าใครเป็นแฟนคิชิริโอทั้งหมดเนี่ย ก็ติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ ผมจะเอาเซต ryusoulger เนี่ยมา review ให้ทุกคนได้ดูอย่างจุใจแน่นอนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาดูช่อง This_is_a_toy เนี่ยยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามช่อง This_is_a_toy ไว้ด้วยนะครับ ผมมีของเล่นมี อื่นๆมา review ให้ท่านดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ